แกให้แกแกให้อะไร ห้า แกให้รู้สึกว่า
แลไม่ได้หรอก
จดไว้อยู่นะแต่ถูกของแกอยู่
บ้านใต้ไปรักสาวบ้านเหนือเหมือนกับเอาเกลือไปทิ้งลำห้วยแสง
พี่แกเขียนในเบ้าถูก
ไรประโยชน์
สองงวดติดแล้วเนี่ย
ข่าวการปรากฏตัวของบุญเรือน
เหรอ
พอไปไปที่คลิปเขมรก็เก้าหนึ่งตอนนี้หนึ่งเก้า
ที่แค่ไหน หนุ่มบ้านใต้ก็ยิ่งไร้
อืม
หนึ่ง
ค่า
กลับไปกลับมา
หนึ่งหกกลับไปกลับมานะ
ความเจ็บปวดก็ทิ่มแทงใจหนุ่มบ้านใต้ตลอดมา
และ
ให้เก้าหนึ่งแต่มันออกหนึ่งหกเนาะ
แล้วยิ่งกว่าใคร ยิ่งเก็บหนัก
อืมแต่คือ
ที่บุญเรือน
ค่ะก็
เราซื้อไม่เป็น
จะบวชสารทิศทั่ว
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ใช่ใช่เราซื้อไม่เป็นเพราะว่าเราก็บอกหลวงปู่ว่าเออถ้ายังไงก็ให้มัน
สมปองซึ่งเป็นสามี ก็เคยแอบร้องไห้เมื่อมีคนนำข่าวของบุญเรือนมาเล่าให้ฟัง
ความรู้สึกเรานะว่าเออ
ค่ะ
แล้วในที่สุด
ยังไงให้พูดได้ดีหลวงปู่ก็ไม่พูด
เขาก็ตัดสินใจบวช
อืม
เสียงเฮกล่อมลูกแววเป็นครั้งสุดท้าย
หลวงปู่มาอีกไหมครับไหม
เอ๊ะ
แห่งศาลา
หลวงปู่มาอีกไหมช่วงนี้ครับ
ชัดเจน
ยัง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 แกคิดว่า
ต้องมีหนุ่มสอนกับ
คงอีกไม่นานหรอมั้ง
นาคสมปองเนี่ยเหยียบย่างขึ้นมาบนสะพาน
ถ้าอยาก ท่านอยากฉันอะไรท่านก็เดี๋ยวเขาจะมาบอก
เออบุญเรือนเอ้ย
อ๋อมาบอกกับความฝันอย่างเงี้ยเปล่าคะ
ใช่ใช่
ข้าพานาคสมปองมาบอกเองให้รู้นะ
อัน อันนี้
อันนี้มี
มันจะบวชตอนเช้า
คือส่วนหนึ่งที่ท่านเขาเขาบอกมาด้วยนะถ้าหลวงปู่อยากฉันอะไรก็จะมาบอก
เราบวชสิ เรือนเอ้ย มันจะบวช
อืม
ก็จะบวชบวชนั่นแหละ
หลวงปู่อยากฉันอะไรมันจะมาสื่อเนาะ
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ใช่
มาสื่อตัว
ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเฮกล่อมลูกอีกเลย
เพราะว่าบางทีก็
แต่บ้านก็เงียบ
บางทีลูกศิษย์ลูกหาทำให้บางทีอาจจะ
ไม่สามารถจะ
เนาะ
ค่ะ
ท่านไม่อยาก
ประนีประนอมกับคนบ้านใต้
จาก
การซ่อมแซมสะพานที่ทีแรกจะทำก็เลยค้างตึงไม่มีใครทำเสร็จแล้วก็ปรากฏ
เมื่อเช้าก็บอกพระไปชุดหนึ่งมาจาก ชัยภูมิให้ไปกระท่อม
อืม
ว่าแสงไฟโชติช่วงกลางลำห้วยแสง
บอกถ้าอยากจะเจอหลวงปู่อยากจะค้นประวัติหลวงปู่ไปกระท่อมเลย
มีคนเอาไฟไป
ท่อมละสังขารเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็พาอะไรก็ไปปาเจโร่สีเทา
เผาสะพานที่ทำท่าจะประสานกัน ในที่สุดสะพานก็เหลือเพียง
อืม
ๆไปเมื่อเช้าแล้วแหละ
เสาที่ดำเป็นตอตะโก
พระสามรูป
ให้ชาวบ้าน
ค่ะ
มากับโยม
เห็นมาจนกระทั่งทุกวันนี้
พี่
มีชอบอะไรให้แนวทางเอฟ
ตาปองเดิน
ซี ไหมครับ
ข้าว
ยัง
มี
บนบาตรมาริมลำห้วยแสง
เลย เดี๋ยวให้ใกล้ๆก่อน
โปรยข้าวให้ปลาให้
ใกล้ๆก่อนเนาะ
นะครับ
ไก่ ชีวิตในร่มกาสาวพัสของหลวงตาปองอยู่ยาวมาเป็นสิบปี
เราติดตามหลวงปู่มาบอก ไอจีออนมีอะไรชอบยังเนาะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนั่งยิ้มเดี๋ยวรอเปิดเทอมอย่างเดียว
ญาติโยมจากศาลาใหญ่มาขึ้นเรือพายข้ามห้วยเป็นทิว
รอเปิดเทอม
รอเปิดเทอม
แถว
ค่ะ
เพราะสิบ
คงอีกนานสะพานถึงจะเกิดขึ้นได้
สิบกว่ากว่านี้ก็เปิดแล้ว
อืม
หรือว่าจะชั่ว
เราเปิด
รอเปิดเทอม
ชีวิต
ค่ะ
ของชาวบ้าน
เปิดภาคเรียน
ใน
อืม
วัยนี้
ไปแล้วนะครับมีเดินคนที่ซ้ายหลวงปู่สวงขายเบ้าอยู่เนี่ยครับ
ก็ไม่มีใครรู้ ครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลำห้วยแสง
นะครับอยู่
มีบ้านเลขที่ไหมคะเนี่ย
จังหวัดนครพนมครับ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ไม่มี
เป็นในบ้านเลขที่
ใช่
เช่าสามที่เลยใช่ไหมคะ
สามล็อก
เอาสามล็อก
สามล็อกเลย
ใช่
อืม
ก็มีขายอะไรบ้างเยอะแยะเนาะ
เรื่องของภูตผีจิตวิญญาณประเภทดุร้าย
ดูเอาดูเอา
เอ๊ะคุณคุณพี่อายุเท่าไหร่เนาะค่ะ
มากๆมีอยู่เรื่องหนึ่ง
ห้าสิบกว่าไม่กว่าเท่าไหร่ห้าสิบแปด
เป็นวัดเล็กๆในจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ ห้าสิบแปด
วันพระสิบห้าค่ำชาวบ้านก็ต่างก็นำ
ห้าสิบแปดยังไม่ฝัน
ยังยัง
ภัตตาหารมารวม
ยังไม่ฝัน
เดี๋ยว
จัดเป็นสำรับเลี้ยงเพล
คงจะฝันคงจะ
<laughs> คงจะ
ถ้าหลวงปู่ชอบอะไรคงจะบอกเพราะว่า
จ้ะ
เราก็
งาน ในไร่ในนา
ก็นอนหลับ
หรือว่างานสวน
ปกติ
เพื่อมาประชุมชุมแวกัน
งวดที่ผ่านมาพี่ไปทำบุญมาเนาะ
ไปทำบุญ
พี่ว่าไปทำบุญที่ไหนเนาะ
ไปกาฬสินธุ์
ยามนี้มีจน
ไปกาฬสินธุ์
คนเฒ่าคนแก่
ใช่
อ๋อไม่น่าหนูขับรถผ่านมาก็
ต่างก็มาพร้อมหน้าสมัครสมานสามัคคีกลม
ไม่เจอใช่ไหม
จะเห็นเห็นปิดปิด
เกลียวกันอย่างแยกไม่ออก
ปิด
ร้าน
ไอ้ห้าวัน
นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตในชนบทที่เป็นมา
ก็เลยนึกจะนึกได้ว่าพี่ไปทำบุญ <chuckles>
จึงส่งคนที่ออกที่มีเอกลักษณ์ไทยไปอยู่
ออกไปห้าวันเลย โอเค ได้โชคไหมคะพี่นี่เมื่อกี้เนี่ยได้ไหม
พอพระสวดมนต์จบแล้วชาวบ้านก็เตรียมจัดพิธีให้
ไม่คือไม่ค่อยได้สรรหา
อ๋อ
เราคือไปพักผ่อนเราบางทีเราเหนื่อยงานมาเนาะ
ชาวบ้าน วัดบ้านสารี ก็พากันดำเนิน
จ้ะ
ไปพักผ่อนไป
กิจกรรมจนพระ
อ๋อ
เที่ยว
ฉันเสร็จ
ไปพักผ่อนไปทำไ
แล้วก็ยก
ไป
ป
ภัตตาหาร
ทำบุญ
ทำบุญแล้วก็
ออกไปแล้วไปนั่ง
เออทำบุญ
ไปเที่ยวใน
รอการ
ได้เที่ยว
ตัวเนาะ
ยถาสัพพีเพื่อ
ในตัว
ค่ะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ไปชาร์จแบต
จ้ะชาร์จแบต
เมื่อพระสวด
ครับ
จ้ะ
จบแล้วขณะจะลุกจากที่
แต่แต่งวดนี้ยังไม่ฝันเนาะ
ยังยัง
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ให้เก้าหนึ่ง
ก็มีเสียง เด็กผู้หญิง อายุ
อืม
เลข
ประมาณ
ก็เลขเดิมเลขเดิมเลขเดิมก็เป็นเลขที่
เก่าเลขเดิม เลขเดิม
ล้มลงนอน
ชอบไง
ค่ะ
ดิ้นร้อง
อืม
แต่ทีนี้
ครวญครางโอย
มัน
คือ
โอยปวดโอย
ต้องกลับหัวขึ้นอ่ะ
ใช่
ปวดเอามือจับ
เป็นหกหนึ่งหนึ่งหก
หลวงปู่เนี่ย
หน้าท้อง ผู้ใหญ่พากันเข้าไปดูอาการ
ให้ เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
แต่ไม่ว่าจะทำยังไงเด็กสาวก็ไม่หยุดดิ้น
ตั้งแต่ชุดที่แล้วอะที่บอกอะแต่ไม่ได้บอกเลขเจ็ดเนี่ย
ร้อนถึงกำนันต้องไป
ค่ะ
พอดีว่าสามตัวมันเยอะเกินไปอะ
กราบพระองค์หนึ่งที่เรียกกันติดปากว่าท่าน
ถ้ารู้จักซื้อ
อืม
มหาให้มาดู
ก็ถูกนะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดเก้า
ท่านมหา
ใช่
เก้าหนึ่ง
ก็
ค่ะ
อะไรเงี้ยไม่ได้
โบกมือให้ผู้คน
นั่นแหละ
ไม่ได้เยอะเลย
ถอยออกไป ท่านก็จ้อง
จ้ะ
แต่เราเป็นคนที่ไม่มีดวง
มองดูเด็กสาวคนนั้นด้วย
จ้ะ
ตาใน
ซื้อกลับไปกลับมา
จาก
ไม่
ถูกอยู่
การทำ
ไม่มี
ถูกอยู่
จิตให้
ดวง
เพราะ
นิ่งแล้ว
จริงๆค่ะ
เราก็เป็นคนที่มันไม่สรรหา
ก็มองด้วยจิต
ค่ะ
แล้วชอบซื้อแต่รัฐบาลไม่ชอบซื้อใต้ดิน
ที่เห็นก็ทำให้ท่านยิ้มออกมา
อืมค่ะ
เป็นภาพหญิงชายวัยกลาง
เพราะปัญหามันเยอะหนึ่งเลขอั้นเลขอะไรบางทีเราก็
ท้อง
จ้ะใช่ค่ะ
เสียความรู้สึกนะ
มีสาย
เลขอั้นสามสี่สิบตัวเนาะ
มือจับไว้นั่งอยู่ข้างร่างของเด็กสาว
จ้ะใช่ค่ะ
มาเป็นหางว่าวเลยเนาะ
มือข้างหนึ่งก็จี้ที่หน้า
เห็นก็ปวดหัวแล้ว
นี่ก็มีองค์หลวงปู่เนาะ
ท้องของเด็กสาวทำให้เด็กสาวดิ้นร้อง
มีอยู่
นี่นี่หนูมารอบนั้นยังไม่เห็นเลย
ท่านมหาก็ทำด้วยจิตร่างนั้นก็
องค์หลวงปู่
ไหนครับ
โต้ตอบออกมาอย่างชัดเจน
หลวงปู่สวง
ทำว่าฉันทำด้วยจิตเช่นเดียวกัน
ใช่รัฐบาล บางคนเขามีโชคมีลาภผมมีลูกค้าประจำ
ท่านเป็นพระมาจากที่อื่น
เขาก็จะมา
มาจำวัด
อ่ามา
ร้าน
ด้วยจิตบางอย่างท่านไม่รู้จักผมหรอก
ซื้อไปถวาย
มีลูกค้าประจำ
เจ๊ออน
แต่ชื่อผมเนี่ยชาวบ้านสารีเขารู้จักกันดี
ผ้าไหม
เพราะผมทำให้พวกเขารู้จักก็จำผมไปตลอดกาลเลย
ตรงนี้
ผมชื่อเสนอครับ
รถใส่ไม่ได้อะ
จากผู้โชคดีนะคะที่ฝันดีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านก็ซื้อ พี่เขาซื้อไม่เป็นนะคะ ซื้อไม่เป็นก็เลย
ใจเข้ามานอนอยู่ได้
ไม่ได้ช่วยไม่ได้โชคได้ลาภนะคะจากการเสี่ยงโชคเท่าไหร่เนาะ
ไม่ว่า
ส่วนมากก็จะได้จากการงานนะคะและก็ งานได้เงินก็ เดินทางไปทำบุญนะคะกับหลวงปู่สวงบ้างกับที่อื่นบ้างนะคะ วัดอื่นบ้างนะคะก็ สายบุญสายทำบุญนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ นี่ก็ขายว่าวนะคะ ถ้าใครอยากได้ว่าวนะคะก็มาอุดหนุนคุณพี่ได้นะคะร้านเจออนนะคะท่านผู้ชม ร้านเจออนนะคะ ยังไม่ฝันนะคะ เดี๋ยวงวดต่อไปนี้นะคะเอสก็จะมาตามให้นะคะถ้าคุณพี่ฝันดีนะคะ
ปืนพกตกจนปากแตกล้มลงไปนอนกับพื้น
นี่หลวงปู่สวงห้าร้อยปี
เสร็จแล้วมันก็บอกว่าไอสัตว์จีวรหาที่ตายซะแล้วไปให้พ้นอย่าเข้ามาเทศอีกไม่งั้นกูยิง
มองเห็นมาแต่ไกลเลยบ่
ใช่
<laughs>
ครับ
รุ่นอะไรคะเนี่ยหลวงปู่นี่ นั่งแคร่เนาะ
นั่งนั่งแค่นั่งแค่สวยอยู่
นั่งแคร่ สวยใช่ไหมคะ
สวยเอามาจากไหนดิ
หนูไปทำบุญแล้วก็
ที่
วัดป่าพลานเพชร
โอ้
ค่ะ ทีแรก หนู
ตอนสมัยสมัยหลวงหลวงพ่อเพชรใช่ไหมหรือว่า
ยังไม่มีรถ จ้ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นหนูยังไม่มีรถเลย
หลวงพ่อเพชรก็วิวิบากกรรม
จ้ะ
อยู่ๆไม่ได้คนแกล้งเลย
<laughs> จ้ะ
โยงไปถึง
เดี๋ยวไปคุยกับลุงหมายนะคะ เมื่อกี้ลุงหมายให้เก้าหนึ่งนะคะ ออกหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ซื้อสองเก้าแล้วก็ซื้อหนึ่งเก้าแล้วก็ซื้อหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่งอ่ะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ ลุงหมายมาแล้วนะคะ
ที่สิบสองสิบสาม
งวดที่แล้วรางวัลที่สองครับ
เอาฝนมาแล้วครับลุง
มาแล้ว
มา
ฝนมาแล้ว
มา
งวดนี้รางวัลที่หนึ่ง
วันนี้รางวัลที่หนึ่งเลย
สวัสดีลุงมาทีหลังค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
แผงนี้ได้รางวัลที่สอง
ในปลาลัดเนาะนี่เนาะ
ยังไม่ได้มาเลย
บ่
แม่ยายยายแกแกดูว่าแกไม่มีเงินซื้อให้แก
เขา เขาเขาถูกไปกี่ใบ
เอาบ่
ชุดสองใบ
ลุงฝันดีบ่โชคดีบ่เมื่อกี้นี่
ยายโชคโชคดีอยู่ครับถูกถูกไปร้อยหนึ่ง
ลุงลุงให้ ลุงให้ตัวไหนนะเมื่อกี้นี่
ถูกให้หนึ่งเก้ากับสองเก้า
ชุดสองใบนะครับอ่า
อืม
ชุด
หนึ่งเก้ากับสองเก้ากับศูนย์แปดสามแปด
สองใบ รางวัลที่สองนะ
ค่ะ
มันไม่เข้ามันไปได้เข้าหนึ่งหกผมไปซื้อกลับหัวผมผมผมว่าเลขหนึ่งเก้ามันดังมากผมก็เลย ไปซื้อกลับหัวผมได้มาหน่อยหนึ่ง
อ๋อได้มาหน่อยหนึ่ง
ซื้อซื้อประคองประคองไว้เฉยๆ
อืม เก้าหนึ่งเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผมเลยกลับหัวว่าเลขดังมันน่าจะออกกลับหัวออกจริงๆ
อืม จ้ะ
ครับ
ออกจริงๆก็เลยได้อยู่เนาะ
ครับ ได้
<laughs> ลุงฝันดีแล้วบ่เนี่ย
ยังเลยยังไม่ฝันเลยนี่ผมจับถามเมื่อกี้มันไม่ฝันเลยยังไม่ฝันสักหน่อยเลยนะ
งวดนี้ บ่ เอาบ่ ยังไม่ฝันเลย
เรายังไม่รู้เรื่องอะไรสักหน่อยเลย
อ่า อันนี้
เดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณที่สิบสอง
สิบสองเนาะ
นะครับน่าจะจะจะได้อยู่
จ้ะ ประมาณวันที่สิบสอง
ครับ
อ่าตอนนี้ก็เก็บแล้วนะคะเนี่ยเก็บแล้วเก็บแล้วเพราะว่าอะไร
ฝนฝนไล่
กลัวฝนครับ
ฝน <laughs> ฝนไล่เนาะ
อืมไม่ใช่กลัว เออมันนี่อะไรมันว่า <laughs> กลัวไม่ได้กลัว
ฝนฝนไล่ นะคะ อ่ายังไม่ฝันเนาะรอติดตามลุงกันแล้วกัน
ครับรอตามลุงหมายรออีกสักนิดนึงเดี๋ยวก็จะได้แล้ว
นะคะ จ้า จ้า
ครับ
อาจจะกลับแล้วตอนนั้นนั่น
ฝนตก นี่แหละลอตเตอรี่ปลอมครับพวกนั้น
ไหน
พวกนั้นลอตเตอรี่ปลอมมัน
นี่ของแท้ต้องสี่ใบ
อันนี้มันมันไม่เปียกของแท้
ของแท้
<laughs> ของแท้มันไม่เปียกครับ
นี่ไม่ได้ใส่ซองไง
ไหนไหนที่ว่าแผงไหนนะถูกรางวัลที่สอง
โน่นแผงอาจจะเล็กเลย
บ่อ๋อตอนแรกก็มาขายด้วยบ่ ลูกชายบ่จ้ะ
ไม่ใช่ของเขาของลูกลูกเขาแค่นี้
โอ
แม่เขาคนที่สวยๆอยู่นี่เนี่ย
้ขายให้แม่ บ่
แม่เขา
โอ้ลุงลุงยังไม่ฝันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอลุงฝันดีกว่า
เออเดี๋ยวค่อยติดต่อที่หลัง
นะคะ จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง
ครับ
อ๋อ
คนบ้านไหนอ่ะถูกโอ้
บ้านดุน
อะไรนะ
อยู่บ้านดุนนี่นะครับ
อยู่บ้านรุ่นบ่ได้กี่ใบลูก
ได้ชุดสองใบเขาซื้อชุดสองใบไป
โอ้น่าจะไม่จริงกันเลย
เหรอ
มุมเดียน
อ๋อเขาได้ชุดสองใบไป แผงหนูเลยหนูเป็นคนขายให้แม่ บ่โอ้ไม่เคยเห็นหนูมาขายเลย
เพิ่งมาครับ
เองมันมามันนี่เองมันอยู่นี่
อ๋อเพิ่งมา
แล้วก็เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไปเรียนแล้วเนี่ย
โอ้ อ๋อ
ไม่ได้ขายแล้ว
มาขายปุ๊บให้โชคลูกค้าเลยบ้านรุนสองใบรางวัลที่สอง
ครับเพิ่งมาขายงวดแรกเลยงวดที่แล้วเพิ่งมาขายครั้งแรกแล้วก็ได้รางวัลที่สองเลย
นี่
เออเนาะหมานจังเลยเนาะ
มากินไหม กินแล้ว อืมเขาถวายหลวงปู่
ถวายหลวงปู่บลุง
ครับ
จากไหนเนาะเนี่ย
จากจันทร์
จากจันทบุรี
เออลุงทัดเอามาให้เอากินไป
อ๋อลุงทัดเอามาให้ไอ้หนูเอาไปอันหนึ่งเนาะ
เชิญเลยเชิญเอาสองอันก็ได้สามอันก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวลุง
เขากินแล้ว
บ่
อืมเอาไป
อ่ะเอามาอีกลูกหนึ่งทางนั้น
สองอันสามอัน เอาไปให้เสี่ยง
ลูกเขาเรียกลูกลุงลูกเขาเรียกเป็นลูก
อืม อันอืม
ค่ะ
ได้
งวดนี้ได้หรือยังลูก งวดนี้ตัวไหนเนาะจะมา
ได้
ไม่รู้
งวดนี้ได้รางวัลที่หนึ่ง
เพลงนู้นเพลงที่สองนี่
งวดนี้รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่สองแล้วเนาะ
ข้าง
ว่า
เพลงนี้รางวัลเคียงข้าง
เมื่อกี้ได้รางวัลที่สอง
ข้างเคียง
แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้รางวัลที่หนึ่งจะมา เนาะ
งวดที่แล้วรางวัลที่สองแล้วงวดนี้รางวัลที่หนึ่ง
เออเออเออใช่ใช่เออรางวัลที่หนึ่งจะมาป่ะนี่ เนาะโอ้ให้โชคให้ลาบนะคะ มาขายครั้งแรกเลย
ครับเพิ่งมาขายงวดที่แล้ว
เว้ย
เออ
มันนั้นเปิด
บาเนบาเนโนก็จะไป ก็จะไปโรงเรียนบ่บาเน
ไม่ครับแล้วเปิดเทอมเปิดเทอมวันที่สิบสามแล้วก็ไปเรียนแล้ว
อ๋อเปิดเทอมแล้วก็จะไปเรียนแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้งวดที่แล้วได้ลงลุงใหม่ไหม ของเจ้านะ
โลก